เอาเหรอไม่ใช่
อะไรอ๋อ
ดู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  ได้ไหมได้ไหม
บิโอเรกันแดดบำรุงสูตรน้ำซองไหนก็ไบรท์เลือกได้ บิโอเร
พี่จ๋า
ขับไปเลยครับซ้อนสองครับ
พี่จ๋าพี
จ๋า
่ อ๋อโอ๊ยแต่เรา
อ๋อ
อากาศดีจังเลยสดใสร่าเริง
อากาศแบบนี้มันสดชื่นเลยวันนี้ไม่มีเศร้าแน่นอนเพราะว่าตรงนี้คือลาดปลาเค้าครับ
เรานะคะวันนี้สองคนเจนนี่และปิงปองนะคะกับรถสองแต๋วนะคะมาแจกรอยยิ้มและความสดใสให้ชาวลาดปลาเค้า
มันสดใสแต่ว่าแดดมันขนาดนี้มันก็ต้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นฟงเป็นฝ้าถ่ายรายการเสร็จหน้ามืดมันก็ไม่ไหวมันต้องเติมออร่าให้กับผิวก่อนโดยการป้องกันแสงแดดจ้า
หรอ ก็คือทาไปเราจะได้ไม่ถูกแดด burn
ยะ
แต่เราอาจจะถูกคนอื่น burn ก็ได้ป่าวะ
อย่างนั้นก็มาเลยค่ะใครอยาก burn มาเลยครับพี่ปั๊บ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 
งั้นฉันด้วยจ้ะเป็นไงเธอ
เกลี่ยง่ายแล้วมันก็ซึมไว
ไม่เหนอะหนะไม่เป็นคราบดูดิของฉันคือซองพิงค์จ้ะ
ของฉันคือซองฟ้า
พร้อมมา
พร้อมแล้วตอนนี้ที่จะไปเจอกับคนลาดปลาเค้าเราจะไม่เศร้าเราจะไม่ซึม
ไปจ้าทุกคน
พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเชิญค่ะรถคันนี้นั่งฟรีนะคะคุณพ่อ
รถสองแต๋วจ้าพ่อ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีจ้าแม่ไหว้จ้า
เชิญค่ะ
คุ้นๆนะ
คุณคุณแม่แม่
คุณคุณใช่ไหมคะ
วันนี้แม่แต่งตัวสวยเลยอ่ะ
หนูคือผู้สมัครสสเขตค่ะแม่
จ้าแม่
แต่เป็นเขตฐานทัพนะคะแม่ขา
ใช่จ้า
ถ่ายอย่างนี้ได้ออก TikTok ไหม
ได้แล้ว
แม่ออกไปเลยตุ๊ดตอกก็ออกแม่
ใช่
ชอบคลิปที่อยู่ที่เซเว่นอ่ะ
ไหนแม่เล่นเป็นหนูนะ
ยืนอยู่ตรงนี้ดิยืนอยู่ตรงนี้ดิ
ว้ายแม่จำได้ด้วย
ใช่ไหม
จำได้ด้วยใช่
ได้แม่อืม
ช่วงนี้มันร้อนมากนะพ่อแม่มันร้อนขนาดไหนอ่ะในเกิดมาในชีวิตเนี้ยมันมีร้อนกว่านี้ไหม
มันก็ร้อนอย่างนี้ทุกปีอ่ะ
หรอ
เพราะเมืองไทยมีสองหน้ายังไงร้อนร้อนกับร้อนมาก
ก็คือ ร้อนมาก
เออ
ไม่ใช่แม่
มีอะไรบ้าง
วัยรุ่นเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
เออ
มีหน้าร้อนกับอะไร
เรา
ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ว้าย
ตรงนี้คุณแม่แม่ทั้งหลายมีใครนั่งรถเกินหนึ่งต่อบ้างไหมคะ
เอออ่ะคุณแม่ต้องไปต่อ
แม่ต่อ ทุกคนเลยยกเว้นคุณแม่
นี่
ต่อไปลงที่ไหนแม่
จังหวัดนนท์
ฮะ
สนามสนามบินน้ำ
ก็คือไปลงโอ้แม่นึกคุณแม่โอ้
โอ้
ก็คือไปลง
สนามบินน้ำค่ะ
ใกล้ แม่คุณแม่ไปลงที่ไหนคะ
สุดทางที่ลาดพร้าวสามเอ็ด
ก็คือแม่ลงสุดทางเลย
ว่าว่าตรงนี้ไปถึงสี่แยกวังหินต่อวินไปต่อมอไซค์สี่สิบ
สามต่อเลยเหรอหูทำไมแม่ไม่ย้ายมานอนออฟฟิศเลยอ่ะ
จ้า
เขาไม่ให้นอนเขาไม่ให้นอนไง
เขาไม่ให้นอนเหรอ
แล้วแม่ไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงอ่ะอ๋อคือพูดอำๆไปอย่างนี้เหรออ๋อ
อ๋อ เออ เดี๋ยวให้ทายว่าคุณแม่คุณแม่ท่านนี้ทำอาชีพอะไรครับคุณแม่
อ่าลองดูสิ
ราชการค่ะ
ข้าราชการนี่คุณแม่คิดว่าคุณแม่ท่านนี้ทำงานอะไรคะ
เจ้าของกิจการ
เจ้าของกิจการเอออ่ะใครทายใกล้เคียงสุด
มามา มา กูอยากให้แม่ถอดแมสเลยเมื่อกี้แม่ ยังไงแม่เมื่อกี้
เล่นด้วยเล่นด้วย
อ่ะ
แม่คะคำตอบ ใครจะได้เป็นสสเขตหลักสี่คะ
กูไม่รู้กูไม่รู้
กูไม่รู้ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงคำตอบอาชีพของคุณแม่ในปัจจุบันคือ
พนักงานบริษัท
พนักงานบริษัท แม่ แม่บอกนั่ง
คุณแม่แข็งแรงมาก
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ คุณพี่สวัสดีค่ะ
เธอสวัสดีเธออยู่แถวนี้เธอเพิ่งกระโดดรถขึ้นมาแล้วเธอจะไปลงไหนอ่ะ
ลงเสนาครับ
แล้วเราอยู่บ้านใกล้ๆกันเลยนะเนี่ย วันนี้เธอขึ้นรถมาคนเดียวเลยโดยไร้เงาใครสักคนหนึ่งอย่าบอกนะว่าถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่มีใครดูแลหัวใจอ่ะ มีแฟนหรือยังคะ
มึงไม่น่ารีบถามคำถามนี้เลย
ไม่น่ารีบถามเลย
สมมุติว่าเขาไม่มี
อ่ะสมมติว่าไม่มี
อ่า
พี่จะรับเจนนี่เป็นแฟนไหมเอ
อ่า
อ
ไม่แล้วเนาะจบเลยนะ
ไม่ พี่จ๋าถ้าในรถเนี้ยไม่มีใครแล้วแล้ววันนี้หัวใจพี่กระสับกระส่ายมาก
อ่า
มีแค่ผู้หญิงสวยคนนี้อยู่ตรงนี้ พี่จะพูดกับเขาประโยคแรกเลยคือ
บ้า
ยัง
ยังเหรอเขินเขิน
เออเออเออ
เออไม่ให้ผู้ชายมองตาไหม
น้องสาวครับ
น้องสาวครับ
น้องสาวน่ารัก
ขา
เออ
น้องสาวน่ารักจังเลยครับ
เธอมีความในใจอะไรอยากจะบอกเจนนี่ไหมห้าสี่สามสอง action
ไปลง
เฮ้ย
ยังก็ยังไม่ได้พูดกำลังจะมาแล้ว
อ๋อเหรอ
นั่งรถไปลงไหนครับ
ว้ายนั่งรถไปลงไหนครับ
เอาสุดสายเลยค่ะ
เออ
ผมจะได้ลงก่อน
เราสดใสซับซ่าในหัวใจเราเพราะฉะนั้นแจกครีมกันแดดให้คุณพี่เขาเลยค่ะ
เออ
วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้ามาด้วยขอเป็นซองฟ้าแล้วกัน
แน่ เอาเหรอไม่ใช่ถึงแล้วเหรอคะ
ว้ายวันนี้ถึงแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะรถคันนี้นั่งฟรีนะคะเชิญค่ะรถคันนี้นั่งฟรีค่ะเชิญค่ะ
รถคันนี้นั่งฟรีนะคะเชิญค่ะสาวๆเชิญค่ะนี่ค่ะแม่
ขึ้นฟรีค่ะคุณแม่เชิญเลยค่ะ
แม่จะเดินทางไปประเทศไหนจ๊ะแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่
อ้าววันนี้ทำไม สาวๆเยอะจัง
สาวๆเยอะแม่เพราะเราเป็นรถของคนสวยแม่เชิญิค่ะมาแม่ไปไหนคะเนี่ย
สวยแม่ จร ง
ซื้อของเข้าบ้าน
เข้าบ้านกำลังจะกลับบ้านวันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอแม่
แก่แล้วใครเขาไม่รับหรอก
โอ้
โอ้ยบ้าแม่
คนแก่ที่ไหนผมตรงสวยดำขลับขนาดนี้
เออ สวยหนูสวยไหมแม่
ว้าย
แต่หนึ่งก่อนจะขึ้นฉันสวยไหม
สวยไหม
อ่ะขึ้นเลย
ขึ้นได้เออ เอางี้ดีกว่าแม่สังคมเรามันจะน่าอยู่ถ้าเราเยินยอกันแบบเพื่อนแท้
เนี่ยทุกคนเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถ้าใครทายแบบได้เลิศที่สุดเดี๋ยวหนูมีแผ่นป้ายให้เปิดแล้วได้ลุ้นของรางวัล
เออให้คิดคำเลยว่าเจนนี่สวยใสหน้าไบรท์เหมือนอะไร
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วตบมือ
เริ่มจาก คนนู้นแล้วกันฝั่งนู้น
หนูจ๋าพี่เจนนี่สวยใสหน้าไบรท์เหมือนกับอะไรจ๋า
เทวดา
ว้ายไม่ใช่นางฟ้านะเทวดา เหมือนเทวดา
เทว ดา
อ่าคนต่อไปพี่เจนนี่สวยใสหน้าไบรท์เหมือน
พระอาทิตย์ยามเช้าค่ะ
ว้าย
พระอาทิตย์ยามเช้าเป็นแบบ sunrise
คุณแม่จ๋าเหมือนอะไรจ๋า
เหมือนแพรรี่
เหมือนแพรรี
แพรรี่
่
โอเคไพวันแพรรี่ไพวัน
โอเคไอวาน
เธอจ๋าพี่เจนนี่สวยใสหน้าไบรท์เหมือนอะไรจ๋า
เด็กแรกเกิด
เด็กแรกเกิด
เหมือนเด็กแรกเกิด
หน้ามันอ่อนเยาว์หรอ
ไม่ใช่หน้าด้วยนะ
สมอง
เธอจ๋าพี่เจนนี่สวยใสหน้าไบรท์เหมือนอะไรจ๊ะ
ไข่มุกค่ะ
เหมือนไข่มุก
อุ้ย
อ่ะแล้วเธอละจ๊ะคนเก๋
แสงตกกระทบน้ำทะเลค่ะ
Reflect in the sea
เยี่ยม
อีกนิดนึงอ่ะจะผีทะเลแล้วด้วย
สวยใสเหมือนไข่ในหินค่ะ
อืม
สวยใสเหมือนไข่
ไข่ คือข้างนอกเหมือนหินใช่ไหม
เออต้องคนต้องศึกษาอีกนาน
ต้อง ต้องกระเทาะก่อนกระเทาะก่อน
คุณเจนนี่ต้องเป็นคนให้แหละ
คำตอบของทุกคนก็คือมีความ create มีความสร้างสรรค์มีความเปรียบเปยอุปมาอุปไมยได้แบบ
เออ
เออ
เลิศมากแต่ยังมีท่านหนึ่งที่
นี่
ชัดเจนเลย
จ้ะ
แพรรี่
<laughs>
แพรรี่สวยด้วยฉลาดด้วยไง
ใช่ไหมเห็นไหม
อ่า
เพราะว่าเป็นความสวยที่มีความสามารถเราให้คุณแม่เปิดป้ายเลยดีกว่า
สามารถ เย้
แม่
แม่
ห้าร้อย
สีฟ้าหนึ่งสองชมพู สี่หก
สี่
หกหกหก
หก
ว้าว
ชมพูหกปิงปอง
ห้าร้อย กระติกน้ำแข็งแล้วก็บิโอเร โอ้
อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณแม่ดีใจด้วยนะคะคุณแม่นี่แล้วก็ได้บิโอเลซองฟ้าซองพิงไปด้วยเลยแม
แม่ ใช่่
นี่โอ๊ยเธอ ปะ
ที่รักจ๋าค่ะ
อ๋อ เนี่ยดีใจด้วยนะจ๊ะนี่เธอข้างในฉันว่าเธอข้างในเหมาะกับซองพิงมากเลยนะเธอดูเป็นแบบสดใสน่ารักนะใช่ไหม่ฝากบิโอเลกันแดดบำรุงสูตรน้ำซองพิงด้วยนะจ๊ะอันนี้ก็คือปกป้องสูง
ใช
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ซองนี้เลยเธอเอาไปใช้ให้ผิวดูใสปิ๊งเนียนสม่ำเสมอนะคะอันนี้คือเขาผสาน
ค่ะ
Royal Jelly Extract นะคะพร้อมกลิ่นหอม Peony อ่อนๆเธอ
อ่า
เลิศ
ส่วนแม่สาวคนนี้เนี่ยฉันว่านะดูเป็นคนเท่แล้วก็ดูลุยลุยบุกป่าฝ่าดงอันนี้น้องเหมาะกับสูตรซองฟ้ามากเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นสูตร
อืม อ่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกแล้วก็มี พี เอ บวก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 เพราะฉะนั้นพอทาปุ๊บซึมง่ายสบายผิวแล้วก็ปกป้องแสงแดดจะได้กันฝ้ากันแดดได้นะคะเพราะ
อืม ได้
บิโอเรซองฟ้านี่จะทำให้ผิวดูฉ่ำไบรท์ไม่หมองซ้ำเนื้อเนี่ยบางเบาผิวฉ่ำพร้อมความชุ่มชื้นค่ะ
บิโอเรกันแดดบำรุงสูตรน้ำแบบซอง
ซองไหนก็ไบรท์เลือกได้
มาหาหน่อยได้ไหมคะ
อ้าย แรงว่ะ
อ๋อเจนนี่ปาหนัน
ผู้ชายแบบ
เธอพี่ไปไหนเนี่ย
ดูเป็น ดูเป็นสาวแบบชิลอ่อนหวานก็ได้ชิลชิลก็ได
เออ ดูเป็น feel ลุล่ะอ๋อทะเลสีดำมาไป
้ เออ
อยาก
ไหนเนี่ยแม่
กลับบ้านนะคะ
กลับบ้านเหรอทำงานรู้ทำงานอะไรอะ
ค่ะทำงานทำงานเอกสารค่ะ
ถ้าอิเล็กทรอนิกส์มันมีบทบาท เอ ไอ มีบทบาทเราตกงานนะ
โอ้ยทำไงอ่ะ
โอ้ยทำไงอ่ะ โอ
เออ
หาผัว้รวยดีไหมหาผัวรวยดีไหม
โอ้
หาผัวรวยได้ไหม
ได้นะเธอน่าสนใจจริงๆมันเป็นเป้าหมายของทุกคน
ได้
เธอเป็นคนกรุงเทพหรือเปล่า
กรุงเทพค่ะ
อ๋อคนกรุงเทพตอนนี้มีใครมีคนต่างจังหวัดบ้างไหม เธอจังหวัดอะไร
หนูเป็นคนหัวหินค่ะ
โอ้ยคนหัวหินเหรอหัวหินมันต้องแหลงใต้ได้ปะ
โอ้ย
เขาไม่ได้พูดใต้ค่ะเขาพูด เออเนอเนอนิดนึง
ยังไงยังไงเลยคนหัวหิน
ยังไง
<laughs> พี่จะ
ไปไหนไปไหนมาหนองซาว
หนูไปหัวหินมาค่ะ
ก็อ๋อก็แบบ
มันจะเนอนิดนึง
เออ เนอะเนอะนิดนึงอย่างนี้เหรอ
แล้วก็จะมีคำว่าดุด้วยค่ะลงท้าย
อาดูจะเหมือนคล้ายๆเพชรป้าแบบ
ใช่ใช่
จะลงท้ายด้วยดูแล้วดูมันแปลว่าอะไร
มันจะเหมือนแบบขอหน่อยได้ไหมคำว่าได้ไหม หนูขอกันแดดพี่เจนี่หน่อยดู
หน่อยดูอ๋อ
อ๋อ เติมท้ายประโยคคำขอร้องใช่
ใช
อ๋อ่
มึงวันนี้
เอา
ไปกินหมูกระทะไปเพื่อนหน่อยดู
อ่
อ่า
อ๋อดูดูอ้าวเพลงของแบ็คพิงก็คือชื่อเพลงได้ไหมได้ไหมได้ไหมแล้ว
า
ไม้อ๋อ
ดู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  ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยดี
ใช่ไหมดู hit you with that ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ยเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งฟรีนะคะคันนี้นั่งฟรีนะคะ
แม่เชิญค่ะ
แล้วเธอทำงานอะไรอ่ะ
ขายประกันค่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าอย่างเงี้ยมีความเสี่ยงไหมควรซื้อแบบไหน
อุบัติเหตุหรือสุขภาพ
เออ
ซื้อประกันชีวิตประกันชีวิต
ประกันชีวิตครอบแบบครอบคลุม
แบบครอบคลุมเหรอ
แบบครอบคลุมไปเลยเธอข้างในอ่ะเธอเป็นคนต่างจังหวัดนี่ใช่ไหม
เออ
เธอมาจากจังหวัดอะไรหรอ
สุพรรณค่ะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณนี่ชัดเจนเลยว่าเขาเนอกันเลยอร่อยเลยอ่ะ
เออ เออเธอพูดภาษาสุพรรณให้ฟังหน่อยสิ
มันไม่ค่อยเหนื่อยแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเหนื่อยแล้วอ่ะ
มันไม่ค่อยเหนื่อยแล้วอ่ะ
มันยังมันยังเหนื่อยอยู่นะจ๊ะ
มันมีคำว่าหิมันเป็น feel แบบร้อนหิร้อนหิ
ร้อนที่
ก็คือ
หมายถึงว่า
ร้อนหี
แม่
หิค่ะเป็นแบบ feel แบบว่าร้อนเนาะ
อ๋อร้อน
เหมือน
ใช
เนาะ
เนาะ
่เหมือนเนาะหรือแบบว่ามีใครเล่าอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตอบว่าหิแบบหลอได้ด้วย
อ๋อ
พี่
อ่ะแม่หิกับหนูเร็วอ่ะแม่หิ
อ่ะ แม่แม่ไม่ใช่สุพรรณนะแม่ไม่ใช่สุพรรณอ่ะ
แม่ไม่ได้สุพรรณ แม่จะให้หนูทายไหมหนูว่าแม่ไม่ได้คนกรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ
เอาแล้วแม่อยู่ภาค
อ๋อ
ภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้ภาคใต้
เจนนี่ว่าแม่เป็นคนพังงา อ้าวไม่ใช่พังงาเหรอ
ไม่ใช่ หนูว่าแม่เป็นคนนครนี่
คอน
นี่คนนี้นคร
ว้าย
นครเหรอเธอเป็นคนนครเหรอ นครราชสีมา
นครปฐม
นครปฐมอ๋อ
เพราะบ้านจังอยากกินหมูกรอบเลย
แม่ ผัดลุงเหรอคะ
หาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่ แม่บ้านเดียวกับหนูเลย
นี่แบบข้างหน้า
ไม่ไม่ใช่ก็ไม่โหลแล้วก็ล่องท้ายแล้วเนาะ
เอาบ้านอาจอยู่ใกล้ๆกันนะอ่ะแม่อยู่ซอยไหนอะไรยังไง
โยไปสำรวจ
ไปตำรวจนี่
พันดำมันแม่แม่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่หน้าสวนสาธารณะ
อ๋อนาสวนเล
หน้าสวน
ยอ๋อนาสวนสาธารณะเลยเลยค่าฟู่เก่าเขาเป็นอะไรแล้วตอนนี้
เป็นบิ๊กซีค่ะ
เป็นบิ๊กซี่แล้วใช่ไหมคะอ๋อ
เออ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็
อ๋อ ก็เข้าใจอยู
ฮิ
่
ฮิ
เออนี่
เธออยู่ตรงนี้มานานยังอ่ะ เกือบชั่วโมงแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เพิ่งเห็นหันไปอ้าวอยู่นี่
เออนี่
ขอท่อนเดิมๆเลยได้ป่ะ เพราะว่านี่ลุคเธอมันเท่ๆด้วยห้าหกเจ็ดไป
เอาไม่กล้าแม่
ดึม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 อืมอืมอืม
ขอบคุณทุกคนค่ะอารมณ์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าแม่แม่ เรียบร้อยจ้าวันนี้ความสุขของเรานอกจากชาวลาดปลาเค้าแล้วก็คือมาหมดเลย
มีคุณแม่ที่แบบ
ชาวหาดใหญ่ด้วยพี่ชาวหาดใหญ่มาด้วย
แบบบ้านมึงแล้วจากนั้นน่ะเขาคุยกับมึงแบบว่าคอนเน็กเลยอ่ะ
ตอนแรกคือแม่แม่แม่จะไม่กล้าคุยเลยเนี่ยแต่พอรู้ว่าหาดใหญ่ปุ๊บโอ้โห
เออ ลูกโอ้หนูอยู่เกิดตรงนี้เหรอก็หน้าสวนไงล่ะแล้วหนูอยู่ตรงไหนอ๋อหน้าแฟดเหรอโหคุยกัน
คนไม่สนใจใครเลย
ไว้ใจเลย
สุด
ชาวหัวหิน
อะ
ๆอ่าชาววัวดีเออ
พูดอยู่
<laughs> ชาวสุพรรณพูดฮิฮิฮิ
ขึ้นรถเราก็คือร่าเริงแบบเป็นกันเองเนาะใช่ไหมล่ะอ่ะ
แต่นอกจากสนุกนะวันนี้เรายังรู้เลยว่าทุกคนที่ได้บิโอเลไปเนี่ยจะได้มีผิวพรรณที่ไว้ไปบล็อกแดดกันแดดกันแบบเต็มที่เลย
ถูกต้อง มันน่าร้อนเมืองไทยเนาะร้อนกับร้อนมากเหมือนอย่างที่แม่บอกเออก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะนี่ฝากให้ไปลองใช้ตามกันดูนะคะกับบิโอเลกันแดดบำรุงสูตรน้ำนะคะสองสูตรสองสีนะคะใครเป็นสาวสายหวานนะคะอยากให้ผิวดูเนียนท้าแดดใสๆใครๆก็ปิ๊งนะคะเรียกซองพิงค์เลยนี่
ส่วนอันนี้นะคะถ้าใครเป็นไลฟ์สไตล์แบบ active แบบว่าชอบลุยบุกป่าฝ่าดง
ท้าแดดลุยๆอ่ะ
เออแบบลุยเลยนะคะให้เลือกซองฟ้านะแต่ว่าจะซองฟ้าหรือว่าซอง pink ซองไหนก็ไบรท์เลือกได้จ้าที่สำคัญนะคะหาซื้อง่ายมากที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านจ้า
เอ อ แล้วก็ ถูกต้องถ้าใช้ระบายก็ตุนไซส์ใหญ่ไปได้เลยนะจ๊ะนี่
นี่เลย
ฝากด้วยนะจ๊ะนี
ทาเข้าไปเอาเข้าไปไบรท์เข้าไป
่ วันนี้สดใสด้วยสวยด้วยทุกคนเลิศ
ฝากรถ สอง แต๋วด้วยนะจ๊ะในเทยเที่ยวไทย and Friends นะจ๊ะแล้วก็ในช่องอ่ะมีรายการอีกเยอะมากนะตามไปดูกันด้วยนะจ๊ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะทุกพุธเว้นพุธนะคะกับรถสองแต๋วครั้งต่อไปแต๋วคนไหนนะคะจะพาความสนุกสดใสแบบพวกเรานะคะไปเราติดตามเลยรับรองว่าสนุกเหมือนเดิมทุก อี พี นะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณเลยนี่บิโอเลของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
บาย